ฮัลโหล สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่เป็นวันหยุด หญิงก็หยุด หลายๆคนก็หยุด ดูหน้าสิ บวมมาก นอนทั้งวัน แล้วก็ปวดหัวทั้งวัน ไม่ได้กินกาแฟเลย กินยาไป สามรอบอะ ปวดหัวทั้งวัน มัน มันจริงๆนะ การที่ไม่ได้กินกาแฟ แล้วมันทำให้เรา ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่า แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเป็นไหม แต่ว่าหญิงเป็น ตื่นขึ้นก็ปวดหัวเลยอะ นอน นอนแล้วก็กลับมานอน กินยาแล้วก็นอนต่อ แล้วก็ตื่นเที่ยง แล้วก็กินยาเที่ยงอีก แล้วก็ไปอาบน้ำบ่ายก็ปวดหัวอีกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่ทดแทนกาแฟได้จริงๆ ทั้งๆที่ยาโทฟาโกอะ เม็ดนึงอะมันก็เท่ากับกินกาแฟนะ ก็เท่ากับกินกาแฟไปสองแก้ว แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ค่ำแล้ว นอนต่อ เหมือนอารมณ์แบบหยุดแล้วไม่ได้อะไรนอกจากการนอน แล้วก็ไปเริ่มงานต่อ ไปทำงานไปสู้งานอีกทีพรุ่งนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ไม่ได้ถ่ายอะไรลงเลย